อันนี้ก็ต่อ เข้ากับ terminal นะครับ ฝั่ง สาย connect นะครับ กับเครื่องชาร์จ ตอนนี้ก็เสียบกับ ไฟบ้านนะครับ ชาร์จ เวลาชาร์จก็เสียบ เข้าไปเลยนะครับผม ก็ เครื่องชาร์จทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาคลิปอ้าวเต็ม <laughs> เครื่องชาร์จตัดแล้วนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับผม ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับชุด ลิเธียม LiFePO4 นะครับ เป็นขนาด 24 โวลต์ 310 แอมป์นะครับผม ครับแบตเตอรี่เป็นค่าย CATL นะครับ ชุดนี้ลูกค้านะครับผมสั่ง ไปใช้กับ รถ CAMPERVAN นะครับ หรือว่ารถบ้านนั่นเองนะครับผม ทีแรกลูกค้าดูชุด 12 โวลต์ 400 แอมป์นะครับ ตัวนั้น ขนาด ลูกค้าบอกขนาด พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ตัวนั้นขนาดเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ 12 โวลต์ 400 แอมป์นะครับ ก็เลยมาดูชุดนี้นะครับ 24 โวลต์ 310 แอมป์นะครับ ขนาดเล็กกว่านิดนึงนะ น้ำหนักก็ เบากว่านิดนึงนะครับ ก็เลยเลือก นะครับชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับผมในชุดก็จะประกอบไปด้วย นะครับเจ้าตัว BMS นะครับ เป็นตัวควบคุม แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ terminal ขนาด 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ จะเป็น ช่องชาร์จนะครับ ผมทำไว้ให้ นะครับดำกับแดงนะครับ หรือว่าบวกกับลบนะครับ คู่หนึ่งฮะแล้วก็ใช้งาน เส้นใหญ่นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับผมทั้งหมด 4 ช่องนะฮะ ก็สายไฟเป็นเบอร์ 7 AWG นะครับผม รองรับกระแส โหลดได้หนักๆเลยนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Active Balance นะครับ ขนาด 5 แอมป์นะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ ลูกค้า สั่ง เป็นตัว 20 แอมป์นะครับ เครื่องชาร์จ 24 โวลต์นะครับผม ก็แรงดันชาร์จที่ 29.4 โวลต์นะครับ 20 แอมป์ ตัวนี้ก็เป็น ปลั๊ก ที่ต่อจาก terminal นะครับ ที่อันนี้ผมทำไว้ให้นะครับ ก็ต่อ เพื่อจะมาชาร์จนะครับ ก็เสียบ connect เข้านี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็เสียบไฟบ้านนะครับ ชาร์จ โอเค นะครับ ทั้งชุด ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาดูเครื่องชาร์จของเรานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จ ขนาด 24 โวลต์นะครับ ของลิเธียม ฟอสเฟตนะครับ หรือว่าลิเธียม LiFePO4 นั่นเองนะครับ ก็โวลต์ชาร์จอยู่ 29.4 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 20 แอมป์นะครับผม เขาก็ตั้ง เซตมา 29.4 โวลต์นะครับ เพื่อมาชาร์จกับแบตเตอรี่ ลิเธียม ฟอสเฟตนะครับ ขนาด 24 โวลต์นะฮะ แล้วก็สายตัวนี้เป็นสายพ่วงชาร์จนะครับ ก็ผมทำให้นะครับเรียบร้อย นะครับ ต่อกับ terminal นะครับ เพื่อมาชาร์จ กับเจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาต่อ ให้ดู อันนี้ก็ต่อ เข้ากับ terminal นะครับ ฝั่ง สาย connect นะครับ กับเครื่องชาร์จ ตอนนี้ก็เสียบกับ ไฟบ้านนะครับ ชาร์จ เวลาชาร์จก็เสียบ เข้าไปเลยนะครับผม ก็ เครื่องชาร์จทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาคลิป อ้าว เต็ม <laughs> เครื่องชาร์จตัดแล้วนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาวัด โวลต์ให้ดูนะครับ ที่จริงแบตมันเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนประกอบผม balance เสร็จทุกก้อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ 29 โวลต์นะครับ ก็คือ เครื่องชาร์จ ตัดการทำงานนะครับ ที่ประมาณ 29 โวลต์นะครับผม ก็สรุปว่าตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับผม รถลูกค้าก็จะมีนะครับอุปกรณ์ที่ใช้งานหลักๆ ก็จะเป็น แอร์นะครับแอร์บ้านขนาด 9,000 BTU นะครับ ก็ชุดนี้ใช้ได้หมดนะครับ พวก พัดลม นะครับหม้อหุงข้าว ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟก็ได้แต่ว่า มันก็ค่อนข้างกินไฟนะครับ พวก ทำความร้อนนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ได้หมดเลยชาร์จโทรศัพท์ไฟส่องสว่างนะครับ ก็แล้วแต่ โหลดนะครับว่าใช้เยอะใช้น้อยนะครับ ถ้าโหลดไม่เยอะก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับว่า นะครับ ถ้าใช้เยอะไปก็ไม่ดีต่อแบตเตอรี่นะครับ ถ้ามันหมด บ่อยนะครับ ก็มีผลเรื่อง อายุของแบตด้วยนะครับผมจะทำให้แบตบวมง่ายนะฮะ ก็แนะนำไม่ให้ใช้ นะครับ จนเหลือ 0% เลยนะครับ ให้มันเหลือสัก 20-30% นะครับ ก็ควรชาร์จไว้นะครับ เพื่อรักษา อายุของแบตเตอรี่นะครับผม ชุดนี้ ถ้าใช้ไม่เกินสเปคนะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ 7 ปี 8 ปีก็ไม่พังนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็มา รีวิวนะครับ ชุดแบตเตอรี่ลิเธียมLiFePO4 ขนาด 24 โวลต์ 310 แอมป์นะครับผมเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันผลงานต่อไปนะครับ จะเป็นผลงานอะไรก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ